เนี่ยมึงออกจากหลุม Underlord ก่อนมึงไปตีฝั่งอื่นมึงไปยืนที่อื่นโอ้ยมึงจะให้คนรู้มึงทำไมเรา
The
เล่นเกมก่อนสตาร์ก็ได้ก่อยหัวร้อนจะได้ช็อตมันๆอ๋อแบบเพิ่งแพ้มา กำลังหัวฟัดหัวเหวี่ยง ได้อ่ะ เล่นสักตาก่อนมาจะได้ถือว่าเราคนด้วยมา Let's go มา วันนี้ไม่มีคนตี้มาโซโล่มาวันนี้โซโล่แบบทุกตำแหน่ง Let's go ไปกันเถอะ โซโล่แบบได้ตำแหน่งไหนเล่นตำแหน่งนั้น ตำแหน่งที่ไม่เคยได้เลยคือ carry กับ mid
5 seconds.
เราได้เล่นอะไรอ่ะเฮ้ย offlane ได้เล่น offlane งบกระทรวงเวทมนต์เรื่องโครงการเวทมนต์งบประมาณงบโครงการกว่า 4,000 คาถา ไม่ได้ดูก่อยเปิดกาชาเลย หมายถึงเกนชินป่ะครับสปริงเกมเมอร์มันอยู่ในช่องลาก่อยเพลย์อ่ะ
10 seconds.
ลองไปดูได้สำหรับใครที่อยากดูลาก่อยกาชาผมอัพคลิปไว้ละคลิปอยู่ในช่องลาก่อยเพลย์
5 seconds remain. It is your turn to pick.
เฮ้ยเกมนี้น่าเล่น LC ว่ะ LC อยู่ไหนวะไอ้เช็ดเค LC โดนแบน เกมนี้น่าเล่นพวกตัว Dispel มากเลยอะ Abaddon นะ Abaddon ดูดีเลยนะเอาจริงปะ หรือแบบ Omni Knight อะไรเงี้ย
10 seconds remain.
มันมี Invoke กับ Maiden อะแก้มันอะ
5 seconds.
ผมว่า Abaddon ดีจัดเลยอะ เนี่ยเจอ Danger Underlord ได้อยู่ได้อยู่ Abaddon คอยเปิดโล่ซ้อนวอยแล้วผมก็ฟาร์มแช่เลนออกของพวกออร่าตามสูตร มีไทนี่กับลิชมันเป็น support ที่เดินเกมได้ ก่อยช่วยด้วยผู้เสพความตากบุกบ้าน ไอเสียงกรี๊ดนี่มาอีกแล้วเสียงกรี๊ดนี่เดี๋ยวนี้ป่วนมากเลย
Ultimate Ish Glory.
เฮ้ยพูดเป็นเล่น4 rune หู4 rune level นาทีที่0ได้ multi rune 4 rune
That belongs to me.
โอ้
I see the way.
เกือบตาย เกือบตายทุกคน
I see the way. So I have sworn. This is the very definition of
โอ๊ย มันไม่เปิดโล่เหรอวะเมื่อกี้
I die
ไม่เป็นไรคุ้ม
alone.
เมื่อกี้เหมือนพยายามเปิดโล่ใส่ตัวเองอยู่อะแล้วมันไม่เปิด แต่ไม่เป็นไรดอเรนเจอร์ตายอยู่ดี คุ้มอยู่แล้ว บอกไม่แค้นแต่ติดบัญชีหนังหมา <laughs> ติดบัญชีหนังหมาปิง600อะ ไม่เท่าไหร่หรอกแค่ปิง 600อะ
Attacks your bottom tower.
ไม่ได้แค้นอะไรเท่าไหร่หรอก
Sparks that may blaze into a skirmish.
I see.
สวยมากเพื่อน โอ้โห ลิชไทนี่ เยี่ยม
You were as a brick yourself.
เป็นงาน เฮ้ย อินโวเกอร์เวล3 เฮ้ย อินโวกซัพพอร์ตเหรอเนี่ย
Methinks you wanted that. I just might. Rat the mist.
โอ้ย ผมอยาก donate อ่ะ พี่มีคนละครึ่งไหมครับ คนละครึ่งไม่มีอ่ะ donate มาก็100อ่ะร้อยร้อยศูนย์
I travel with the mist. So be it. Shield impenetrable.
โอ้ย นิดเดียวเองอ่ะ
You can get blood from a stone.
เมื่อกี้ ulti เมื่อกี้แบบผมกด
Now that you're dead,
up ulti ช้า ไปอ่ะ
I find it easy to respect you.
อ๋อ เป็นนรตเหรอ นรตย่อมาจากอะไรอะครับ
The hungry rise again,
อ้าว
battered but unbroken.
อ้าวแล้วเอ้ย ทุกคน ทำไมทานคีบูทมันแยกไม่ได้แล้วอ่ะเมื่อตอนแรกมันยังขึ้นว่า disable ได้อยู่เลยอ่ะ เอาเฮ้ย
Radiant structures are fortified.
ตอนแรกมันแยกได้อยู่เลยอะ <laughs> ได้พร้อมเป็นเฟดบูแล้วเนี่ยฮัลโหล ฮัลโหล my item
I should say so.
ไอ้บ้าดูของผมดิโอ้โห แกเป็นตัวบ้ามาแล้วแหละโอ้อะไรวะเนี่ย
So it goes.
Abaddon ทานคิวบูท ยังหยาบเลยอ่ะโอเกมนี้ต้องออกไอ้นี่แล้วอ่ะ Solar Crest Solar Crest มา เดี๋ยวดูก่อนว่ามันผสมเป็นอะไรได้บ้างแต่ละอย่าง Blade of Black Tag เป็นอะไรได้บ้างวะเนี่ย
Middle is missing.
วัดเมียเอาได้อยู่ได้อยู่
Light and that.
วัดเมีย Solar Crest <laughs> ยังหยาบอ่ะโคตรฮา แชทบอกว่าลงเท้าสองทาง คือถ้าผมเชื่อแชททุกอย่างเนี่ย MMR ผมน่าจะเหลือแบบ 2,000 อ่ะ มันเชื่อแชททุกอย่างไม่ได้ เพราะเราต้องใส่6ข้างครับม้า4คน2รองเท้า6ข้าง <laughs> คืออะไรวะ
Tribute to my house. To the brave shield power. Blessed of
Your top tower is under attack.
โห หนักหน่วงหนักหน่วงหนักหน่วงมากโอ้โห ไฟนี้หนักหน่วงมาก แม่งมาครบเลย <laughs> Space Create จัดๆโอ้โห อันนี้ Abaddon sup หรือ offlane คือตั้งใจจะเล่น offlane แต่ตอนนี้ก็ดูคล้ายๆ sup ไปทุกวันแล้วเนี่ย เอ้าเหรอตอนนี้ L เป็น patch ที่ carry เทพเหรอ
I travel.
นึกไม่ออกเลยว่ามันจะเป็นยังไง เห็นแต่ patch แบบ carry กากอะ ไว้
Territory is ripe for gaming.
เฮ้ย อีไทนี่มันรอดเหรอเมื่อกี้ เฮ้ย เมื่อกี้ผมนึกว่าอีไทนี่ตาย
I should say so. A photic shield.
โอ้ยอีลิชตายแทน
The red. To I return.
So I've sworn shield of power.
โหตายวะ
So dark.
ดอเรนเจอร์แม่งมีเมนต้าแล้วอะยิงแรงโคตรอะโอ้โหเจ็บแบบ
I see the way.
Your middle tower is under attack. You will inside come to regret this.
เอาว่ะเอาว่ะเพื่อนเพื่อนบวกชนะโดยไม่ต้องมี Abaddon ว่ะ <laughs>
By the house of us. Blessed are those.
ไอ้เคียฮิวมันไม่ทัน
Choose the
Killing spree!
โอ้ยไอ้วอยกากฮิวไม่ทัน <laughs> โอ้ยวอยทำไมมันตายอ่ะ
So it goes.
บ้าเกาะติดแล้วแตกเลยโอ้โหดูมัน
Chosen of us. Who goes there? Oh, mark me well. I lost
ไว้
I travel. Like shades in mist.
เอาจริงเฟลตวอยมันก็ออกแบบ passive นิดนึงอยู่นะ แต่อาร์ควเดนเกมนี้มันเป็นอ่ะอาร์ควเดนเกมนี้แบบรวยอ่ะ คือเป็นไง
By what right do you tread here? Who goes there?
ไว้
I ride. My lights have that. Very cunning. Broken against me.
Yeah, boy.
Things are rarely as they seem.
โอ้ย
The enemy's middle
สู้โดเรน เจอร์ไม่ได้เลยอ่ะ
has been destroyed.
วอยแบดมันโอ้ยเอเทเนเบด
Monster kill!
วอยแบดมันโอ้ยแบดมันแบดมัน โอ้ยโคตรเซฟอ่ะ เอ้าตาย โดนไทนี่ฆ่าว่ะ ดีนะมี Spider Leg ถือมาไว้พอดี โหวอยมันเล่นแบบเกือบตายอีกแล้วอะ วอยมันทำเหมือนตัวมันเองแบบไม่มีวันตายอย่างนั้นน่ะไอ้เฟรดวอยอะ
Oh my.
เฮ้ยแมงนัดมืดแมงนัดมืดแมงนัดมืด เห็นนะเห็นนะ อ้ายเห็นนะ
Bottom tower is under attack.
ลาก่อยทำไมขี้ล้อ <laughs> เพิ่งรู้อะครับ
Fortified.
<laughs> ลาก่อยแบบสายขยี้มานานแล้วเอะอะก็ขยี้คนอะชอบ
God, life can't be
จริงๆลาก่อยเป็นสายขยี้มานานแล้วครับแค่ช่วงหลังๆมันไม่ค่อยได้ขยี้ใคร แต่ว่าจริงๆอะผมเป็นสายขยี้อยู่แล้ว เนี่ยดูวอยมันเล่นดิเดี๋ยวมันก็ตายเนี่ยดูมันโดนรูทดิ โอ้โห เอ้าทำไมช่วยไทนี่ไม่ได้วะ เอามันผลักเข้าไปทำไมวะ เราชอบล้อคนอะเราชอบล้อคนมานานแล้วครับปอมปอม
I just might.
โห เฮ้ยรอดเว้ยดูว่าตายแล้ว
Your middle tower has fallen.
<laughs> ยัง รอดอยู่ Spider Leg นี่ช่วยได้เยอะ ไอ Invoker มันยังไม่เลิกอีกเหรอ เฮ้ย อุ้ยเกือบตาย ไม่มี Lich นี่ตายแล้วเนี่ยเมื่อกี้ เฮ้ยตันไตก็ไม่โดนเกินไป เฮ้ยแล้วเฟลเลตวอยมันไปยืนตีบแลกคนเดียวคืออะไรวะ ช่วยมันหน่อยมีโลตัสออบแล้ว Invoker เสีย EMP แล้ว เฮ้ย โอ้วอยมันตายเลยเหรอวะเมื่อกี้ วอยมันเล่นแบบไม่นี่เลยอ่ะไม่เกรงใจเพื่อนเลยอ่ะไอ้เชี่ยวอยเนี่ย
Bear witness.
เออ
Tremble!
I never die.
The enemy's top barracks has fallen.
Faceless Void คือแบบตัวตาม save มันแม่งตามอย่างยาก อ่ะ
The enemy's top barracks.
แบบคือมึงกะไม่ให้ใคร save มึงเลยอ่ะ
Hero is helpless to
เนี่ยแล้วตัวผมอยู่ไหนวะเนี่ยไอ้เชี่ยโดนลากเข้าไปถึงว่า เนี่ยผม save มันไม่ได้อีกแล้วไอ้วอยเนี่ยเมื่อกี้โบนแมงนัดลากเข้าไปไม่เห็นตัวเอง โอ้โหฮิวไม่ทันเลย เอาละเอาอีกแล้ววอยกูเอาอีกแล้ว มึงออกจากหลุม Underlord ก่อนเออโอ้ย เออได้2ตัว How you like that <laughs> Faceless Void มึงเอาอ่ะ How you like that เนี่ยมึงออกจากหลุม Underlord ก่อนมึงไปตีฝั่งอื่นมึงไปยืนที่อื่นโอ้ยมึงจะให้คนรู้มึงทำไมเรา
The enemy's middle barracks has fallen.
โอ้ ย ไอ้บอยนี่นะ เหนื่อยคนตามเช็ดตามถูจริง
The Dire glyph is now active.
โอเคไป
Radiant structures are fortified. The enemy's bottom tower has been demolished.
ให้เมเดนโดนลุด เอ้ยสวย nice nice nice
You have destroyed the enemy's bottom barracks.
เอ้ยเกมนี้ได้อยู
The enemy's bottom barracks crumble.
่
You
เป็นแผนให้ก่อย
mega creeps.
ผมไม่ออกโลตัสออกมาโคตรแบบกดรัวๆเลยเดี๋ยวสลับกับโล่มันเนี่ย ให้ท่านพี่วอยเนี่ย
The enemy's middle tower can withstand no more.
โหดชิบหายเลย
The stalwart will hold, the weak will falter. Radiant victory!
ตานี้ใครแบกตานี้มันก็เล่นดีทุกคนนะ <laughs> ขอบคุณอีกครั้งนะครับที่รับชมคลิปจนจบนะครับ ฝากกด Subscribe ช่องlakoi Dota 2 และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับทุกคน วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ